เบิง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  เพีย สมงัวสมงัวกินกับบักพริกโอ้ยปวดมากอะเอ้ย เป็นตาแซ่บคักตาแซ่บแน่ เบิงผมสิกินให้เบิงผมสิกินให้เบิงโอ้ยสิคักคัก <coughs> โอ้ กินมันอยู่ในป่าบักพริกนี่ละเด้อบาดเนี่ย สมงัวสมงัวโอ้ยกินกับบักพริกนี่ เป็นตาหนาย อืม อืม ครับครับ อืม เอาอีกครับเอาอีก อืมอืม อืม เบิ่ง เบิ่งปลาพริก โอ้ยปลาพริก ปวด โอ้ย เป็นตาแซ่บหลาย เบิ่งแน่เบิ่งแน่โอ้หน่วยกากสากเลย ทั้งสีแดงสีดำ โอ้ยเปีย อืม กินครับกินเลยครับ คำยังไง อืม อ่าอืม อืม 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 อืมปากเลย อืม ครับ ครับครับครับ ครับครับครับ เออ